ดูว่าจะเกิดจากเหตุปัจจัยอะไรบ้างนะคะพี่แฉ
ครับผมเดี๋ยวไปพูดคุยกันในช่วง Gold Outlook by YLG ครับ
ค่ะ
สนับสนุนโดย YLG Bullion and Futures โทร ศูนย์ สอง สอง แปด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า
อยู่กับคุณพวันนววัฒนทรัพย์นะครับรองประธานกรรมการบริษัท YLG Bullion International ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณพิชยุทธและคุณทีน่าค่ะ
สุภัทรกิจอ่าใช่ครับคุณทีน่าครับ
พี่ ค่ะเมื่อวานนี้นะคะพี่พี่แชร์ก็พูดไปเมื่อสักครู่แล้วนะคะว่าทองของเราเนี่ยก็ทำ historical high ขึ้นมาไม่ทราบว่าเกิดจากปัจจัยอะไรคะที่ทำให้ราคาทองพุ่งสูงลิ่วขึ้นมาขนาดนี้ค่ะ
คือปัจจัยหลักๆที่สนับสนุนให้ทองคำขึ้นเนี่ย มีอยู่สองสามเรื่อง เรื่องแรกก็คือเรื่องที่ลิเบีย
ครับ
มีส่งจดหมายไปทางอเมริกาเพื่อขอให้ทางอเมริกาหยุดแทรกแซงแต่ทางอเมริกาปฏิเสธที่จะรับข้อเสนอนี้ เพราะฉะนั้นเราจะไปเห็นได้ว่าทางซีกนี้มันก็ยังมีปัญหาทำให้น้ำมันยังคง
ครับ
maintain อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด ยู เอส ดอลลาร์ต่อต่อบาร์เรล
ครับ
ก็จะเห็นได้ว่าเมื่อไหร่น้ำมันยังอยู่ในระดับสูงทองคำก็คงจะย่อยากนิดนึง
อืม
ถึงจะเห็นว่าเมื่อวานนี้ไปทำ new high อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ก็จริง แต่ถึงย่อลงมาก็ไม่เห็นว่าลงมาลึกเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างอย่างที่ YLG มองเนี่ยแนวรับวันนี้ก็ไม่น่าจะต่ำกว่า หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบแปด หรือว่าถ้าต่ำจริงๆสุดๆก็ไม่น่าจะต่ำกว่า หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสอง เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นจุดที่นักลงทุนสามารถเข้าซื้อได้นะคะ
โอ้โหครับผม ครับผม
เพราะว่า YLG เชื่อว่ามีโอกาสที่จะไปต่อ ทั้งที่นี้มีปัญหาอันหนึ่งละ อเมริกาต่อไป คิว อี สอง เมื่อวานมีการ confirm วันอังคารมีการ confirm จากเบนเบเนเก้ว่ายังคงจะใช้
ครับ
คิว อี สอง จนถึงจบ เพราะว่าเขาเชื่อว่าสาเหตุที่สภาพคล่องดีขึ้นเพราะว่าน้ำมันมันสูงอยู่
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าน้ำมันลงมาเขาก็ยังเชื่อว่าอเมริกายังอยู่ในสภาวะเงินฝืดอยู่เพราะฉะนั้นเขาเชื่อว่าการใส่
อืมครับ
คิว อี สอง เข้าไปเพื่อปรับสภาพคล่อง
ครับ
อันนี้ก็เป็นปัจจัยที่สองปัจจัยที่สามก็คือเรื่องของโปรตุเกสซึ่งถูก
ครับ
downgrade
ครับ
ค่ะ ก็คือสามซีกโลกนี้ยังมีปัญหา เพราะฉะนั้นมันเป็นแรงสนับสนุนให้ทองคำมีโอกาสที่จะไปต่อ และเราเชื่อว่ามันมีโอกาสไปถึง หนึ่งพันห้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ในเวลาไม่ไกลเท่าไหร่นัก
โอ้โหครับผมเอ๊ะคุณพวันครับแต่ก่อนหน้านี้คุณพวันเคยบอกเราว่าถ้าทุกครั้งที่มี
โอ้
new high ก็อยากจะให้ขายทำกำไรแต่ว่า new high รอบนี้ยังไม่ต้องขายทำกำไรเหรอครับยังให้ถือต่อเหรอครับ
เพราะ คือคือเรามองว่ามันย่อไม่ไม่ต่ำไงคะ
ครับ อืมครับ
ถ้าทุกครั้งถ้า new high แล้วมันย่อลงมาลึกก็จะมีการปรับฐานลงมา
ครับ
แต่ตอนนี้มันทำ new high แล้วเหมือนแรงสนับสนุนในการซื้อยังมีอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่าโอกาสทำ new high ต่อไปยังมีอยู่ค่ะ
อืมครับผมพันห้าร้อยเหรียญที่คุณพวันประเมินบอกว่าน่าจะเห็นในเวลาไม่ไกล
อืม
สักแค่ไหนไตรมาสที่สองนี้มีโอกาสจะเร็วกว่าที่คิดไหมครับ
ค่ะ ไตรมาสที่สองนี้มีโอกาส แต่ถ้าภายในอาทิตย์นี้เชื่อว่าไม่น่าจะเกินพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ภายในอาทิตย์นี้นะคะ
ครับผม
อืม
ขึ้นเร็วแล้วก็แรงแบบนี้นักลงทุนในบ้านเราบอกว่ากลัวเหลือเกินคุณวันต่อให้คุณวันบอกว่าอ่อนลงนิดนึงให้ซื้อเนี่ยเอางี้โอกาสที่จะลงแบบขาดทุนเนี่ยมีเยอะแค่ไหนหรือว่าแล้วโอกาสที่มีกำไรเนี่ยคิดว่าจะมากสักแค่ไหนครับ
ค่ะ คือเรามองปัจจัยที่อยู่รอบข้างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสามซีกโลกมันไม่มีข่าวอะไรที่จะทำสามารถทำให้ทองคำย่อตัวลงมาได้เลย
ครับ ครับ อืม
มันเป็นข่าวลบทั้งหมดอันนี้คือหลักๆใหญ่ๆแล้วก็ประกอบกับเอ่อเอ่อทางถ้าเรามองทางทางกราฟิกกราฟเนี่ยนะคะมันก็ยังมีโอกาสที่จะขึ้นไปเพราะ
ครับ
ค่ะ
ว่าการย่อเนี่ยมันหมดไปแล้วค่ะ แนวต้านต่อไปเนี่ยถ้าหลุดถ้าหลุด
อืม
หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ เนี่ยแนวต้านต่อไปตามเอ่อเอ่อกราฟแนวเอ่อจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เลยค่ะ
อืม ก็ถือได้ว่าสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์ก็ยังมีการแกว่งตัวนะคะแต่ว่าก็ยังสามารถทำกำไรได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะคือเราประกอบทั้งสองสองเรื่องทั้งกราฟกับทั้งทั้งข่าวอะค่ะ
อืม
ครับผมเอ๊ะคุณประวันแล้วปัจจัยเรื่องที่เรากำลังรอคอยของผลการประชุม อี ซี บี ในคืนวันนี้ล่ะครับตามเวลาบ้านเราก็สักเกือบเกือบทุ่มหนึ่งน่าจะออกมาว่าตอนนี้ก็ฟันธงกันน่าจะขึ้นดอกเบี้ยจะมีจะมีนัยยะอะไรกับราคาทองไหมครับการขึ้นดอกเบี้ยครั้งนี้
ถ้าขึ้นดอกเบี้ยก็แปลว่ายูโรจะแข็งขึ้นทองคำก็มีโอกาสตามขึ้นไปอีกอะค่ะ
อ๋อทองก็จะขึ้นตามยูโร
อืม
ถูกค่ะ
อืมครับผม
โอ้โห
เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกครับถ้าเรามองจากปัจจัยรอบข้างแล้วมันเป็นบวกหมด
อ
อืมื
ม
แต่เชื่อว่าถ้าทองคำไม่สามารถเบรกพ้น
ครับผม
หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบห้า ก็จะมีโอกาสกลับมาลง take เอ่อ profit อีกครั้งหนึ่งก็อาจจะย่อลงมาแต่ถึงย่อยังไงก็เชื่อว่าเหมาะไม่ไม่ลึกอะค่ะ
อืม
ครับผม
ค่ะ
ก็ยังถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ค่อนต้องจับตามองนะคะสำหรับราคาทองในสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์ละกัน
อืม ครับผม
ค่ะ
ได้ครับวันนี้ขอบพระคุณมากเลยครับคุณพวันครับ
ต้องค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห
เป็นไงพันห้าร้อยเหรียญนะ
ตื่นเต้นเลยอ่ะไม่ได้
คุณแม่ยังกอดทองไว้อยู่หรือเปล่า
<laughs> คุณแม่เนี่ยกอดแบบเอามาหอมเอามาจูบนอน
ไม่เหมือนแม่พี่ขายไปแล้วไม่กล้าซื้อคืนด้วยนะ
โอ้โหตอนนี้อ้าว
นิวไฮทุกวัน
ใช่มันก็ทำใจซื้อคืนลำบากนะคะพี่แคร์คะ
อืม นี่จะนี่เนี่ยดูขายปลีกบ้านเราเช้าวันนี้ขยับขึ้นมาถึงสองร้อยบาทนะครับล่าสุดขายทองคำแท่ง
โอ้โห
สองหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบบาทแล้ววะ
ใช่แต่ใครที่ซื้อก่อนหน้านี้ก็ตอนนี้ก็กำลังยิ้มกลุ้มกลิ่มกลุ้มกลิ่มเลยนะทีนี้เนี่ยจะมีจังหวะทำกำไรออกมาบ้าง
แต่คุณพรบอกว่ายังไงอาจจะอ่อนลงมานิดหน่อยน่าจะซื้อไว้เพราะว่ามีโอกาสจะนิวไฮในช่วงภายในไตรมาสที่สองนี้ด้วยนะครับก็เป็นคำแนะนำจาก
ค่ะ ใช่
YLG Bullion International นะครับส่วนหุ้น
ค่ะ